สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ตอนแรกมนจะขอเปิดตัว crystal card ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ มาดูซิว่าพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ ตัว Healing Message นะ อยากจะสื่อสารหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟบ้างจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทารอตกันนะคะ ไพ่ทารอต พลังงานเบื้องต้นของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะ King of Wands นะจ๊ะ The World ค่ะ มีอะไรจ๊ะ King of Coin นะคะ ราชาถือเหรียญ The Lover มันขอขยับนิดนึงนะ วางไม่พออะ The Sun โอ้โห ยังไงกันนี่ ชาวธาตุไฟพลังงานคุณปังไม่ไหวเหมือนกันนะ โอเค ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาของการมีเป้าหมายนะคะ มีพลังงานที่เป็นการแบบ success สำเร็จหรือการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต เป็นไปได้ว่าช่วงนี้นะคะ ชา อ่า ชาวธาตุไฟหลายๆคนอาจจะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มีพลังงานบวก มีพลังงานความรักที่น่าสนใจเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนกับการ planning การอยากจะทำนู่นทำนี่ทำอะไรมันค่อนข้างไปใน way ที่โอเคนะคะ แล้วก็มันมองว่ามันจะมีเป้าหมายมีอะไรที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนของคุณนั่นแหละ ช่วงนี้น่าจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันคือพลังงานของ passion และโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกที่ดี มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่ตรงใจ ตรง type ตรงสเปคนะคะ เข้ามาในพลังงานความรู้สึกของคุณ ทีนี้มนว่ามันจะมีเป้าหมายมีแนวทางอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ คือก่อนหน้านี้เราอาจจะเจอกับพลังงานที่มันไม่ได้เป็นแบบ เหมือนพลังงาน passion ของตัวตนของเราขนาดนั้น แต่ว่าช่วงเวลาต่อจากนี้มนว่ามีเกณฑ์ที่พลังงานเหล่านั้น มันจะ ขยับเข้ามาใกล้ชาวธาตุไฟมากยิ่งขึ้น แล้วก็มนมองว่าเป็นในทิศทางของพลังงานอย่าง สิบไม้เท้าเนี่ยค่ะ เป็นในแง่มุมของการมี passion มีการมีแบบการ success การจะ สำเร็จกับสิ่งที่มุ่งหวังกับสิ่งที่ตั้งใจเนาะ อะไรที่คุณ plan อะไรที่คุณแบบตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะ success มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ แล้วก็เราว่ามันเป็นพลังงานของการที่จะประสบความสำเร็จ มีเป้าหมายในหลายๆด้านปรากฏขึ้นมาแล้ว The World ขึ้นมา เหมือนกับว่าทั้งในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ความรัก ความสัมพันธ์เนี่ย คุณเองก็ค่อนข้างมีเป้าหมาย แล้วก็เราอยากที่จะใส่ความพยายามนะคะ อยากที่จะเดินหน้าไปสู่ปลายทางนั้นๆ ปรากฏมาแน่นอนเนาะในเรื่องราวของ พลังงานเป้าหมายพลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ทิศทางตรงนี้มันจะมีเรื่องของพลังงาน passion การเต็มที่การแบบทุ่มเทแรงกายแรงใจเลยสิบไม้เท้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะใส่ความมุ่งมั่นความตั้งใจอย่างเต็มที่ ซึ่งบางครั้งอ่ะมันอาจจะทำให้เราเองก็รู้สึกว่ามีความกดดัน ในเวที่เรา ได้สื่อสารหรือปรากฏออกไปนะคะ ฉะนั้นเป้าหมายมีได้แต่เรารู้สึกว่าอย่าไปแบบไปเครียดหรือว่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป เพราะมันจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเออมันไม่ happy มันไม่โอเค หรือว่ามันไม่ work คือมันจะเหนื่อยก่อนนะคะ ถ้าแบบต่อให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเนาะ หรือว่าเป้าหมายสำหรับตัวเองก็ตามเนาะ ทีเนี้ยพลังงานมันจะต้องมีการแสดงออกถึงความจริงใจ เหมือนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่ เข้ามาแล้วตอบโจทย์ในเรื่องของความจริงใจได้ เข้ามาแล้วตอบโจทย์ในเรื่องราวของทิศทางความแบบอยากจะเป็นไปในเวที่แฮปปี้ในเวที่ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ ก็มนคิดว่ามีแนวทางของการที่คุณจะได้เจอกับ โอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกที่ตรงใจโดนใจ เออให้พลังงานในรูปแบบที่แฮปปี้แบบนั้นนะคะ เกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะก็คือพลังงานที่เป็นเป้าหมาย มันจะมีการกำเนิดสิ่งใหม่ๆ หมายความว่าอาจจะมีพลังงานใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาชาวธาตุไฟ แล้วมนบอกเลยถูกใจโดนใจคุณ อาจจะมีพลังงานด้านบวก มีพลังงานความสดใสนะคะ เขาอาจจะมีความเป็นเด็กในตัวเองหรือตัวตนของคุณนี่แหละ ที่ค่อนข้างมีความสดใสร่าเริงในช่วงเวลานี้ก็อาจจะได้ดึงดูดพลังงานใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เอ่อ มากไปกว่านั้นในทิศทางพลังงานความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น คิดว่ามีแนวโน้มที่คุณจะได้ตกหลุมรักใคร <laughs> หรือมีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ เป็นพลังงานโอกาสช้อยตัวเลือกทางความรักให้คุณได้พิจารณาตัดสินใจนะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มาทีนี้เรามาดูสิว่าถ้าในส่วนของ เอ่อ ตัว healing message นะคะ ที่จะขึ้นมาจะเป็นยังไงเอ่ย Trust grounding นะคะ fearlessness เนาะ อ่า มีอะไรอีกจ๊ะ มีพลังงาน calmness นะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณนะคะ ก็จะได้เห็นถึง เอ่อ พลังงานหลายๆอย่าง ฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ยบางทีอ่ะมันจะมีความตื่นเต้น มันจะมีความตื่นตระหนกเกิดขึ้น calmness ก็มา fearlessness ก็มา ฉะนั้นมันคิดว่าคุณอาจจะมีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่ แล้วรู้สึกว่าเอยกลัวแบบนั้นแบบนี้มันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ไม่เป็นไปตามแผนในแบบที่มุ่งหวังตั้งใจ ฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็ออกมาบอกว่า turn your warrior นะคะ into warrior คือเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเปลี่ยนความกังวลน่ะ เป็นความกล้า เป็นความมั่นใจ เปลี่ยน เรารู้สึกว่าเราต้อง calm down ตัวเองด้วย บางทีเรารู้สึกแบบตื่นตระหนก ตื่นเต้นกับสถานการณ์ กับเหตุการณ์ต่างๆ มากจนเกินไปนะคะ ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้แบบ น่ากลัวขนาดนั้นเนาะ ก็อาจจะลองพิจารณาหรือว่าตัดสินใจดูว่า อะไรที่มันจะ work อะไรที่มันจะโอเคสำหรับตัวตนของคุณเนาะ ในช่วงเวลา step ต่อจากนี้นะคะ อยากให้เชื่อมั่นในตัวเอง สัญชาตญาณความรู้สึกอะไรต่างๆด้วยจ้ะ อ่ะ ไปดูกันว่าสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนต่อเนาะ ไปดูกันสิ ไพ่เดทนะคะ มี Three of Wands มีไพ่ The Strength นะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้าค่ะ ภาพรวมพลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนาะ สถานการณ์ต่อจากนี้มันจะมีเรื่องของการมุ่งมั่น การตั้งใจ ความพยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ ในการที่เราอยากจะให้พลังงานมันแบบอยู่ในจุดที่ใช่ อยู่ในเวที่ใช่เนาะ ฉะนั้นภาพรวมความสัมพันธ์ที่จะ เกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ จะต้องเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า มันได้ rebirth มันได้เกิดใหม่ มีพลังงานไพ่เดท มีการส่อง มีการใส่ความพยายามเข้าไปในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ เรามองว่ามันเป็นพลังงานของการที่จะ support นะคะ ซึ่งกันและกัน คุณน่าจะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาแล้ว support ความรู้สึก เข้ามาแล้ว เอ่อ เรารู้สึกว่ามันจะมีจังหวะการรอคอยบางคนอยู่กับความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่อง เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ให้พลังงานพลังใจในรูปแบบที่เป็นการแบบมุ่งมั่นความตั้งใจ อย่าง The Strength ขึ้นมาเนี่ย มนมองว่าก็เป็นอะไรที่เหมือนกับ ใส่ความตั้งใจใส่ความพยายามเข้าไปอย่างเต็มที่เนาะ มีพลังงานของการที่จะ support พลังงานความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น อืม เอ่อ เราว่า manage ได้จัดการได้ อย่างน้อยก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองจะรู้สึกว่า manage ได้จัดการได้จริงๆนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ เรารู้สึกว่ามันโฮไปได้ เออ แบบว่าจัดการโฮได้ คือไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ คุณเอาอยู่แหละกับสถานการณ์ตรงนี้ แล้วก็ แต่มันอาจจะต้องมีจังหวะของการรอคอยนิดนึง สามไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็บางคน อาจจะมี แนวโน้มของคนเก่าๆที่จะเข้ามาด้วยก็ได้ มีแนวโน้มที่อาจจะเป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่จะเข้ามาในพลังงานความรู้สึกนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับเราเองก็ต้องดูดูจังหวะ ดูสถานการณ์ เหมือนว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขามามอง มาส่องคุณสักระยะหนึ่งแล้วนะ เออ แบบมาตามติดเรื่องราวหรือว่าชีวิตของคุณมาใน step หนึ่งแล้วเนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็คิดว่า มันมีแนวโน้มในการได้เดินหน้าแหละ เออ ในสถานการณ์ แต่อาจจะมีจังหวะการรอคอยหรือว่าดูแนวโน้มในความสัมพันธ์ว่าเราจะต้อง take action ในรูปแบบไหนนะคะ ขอดูหน่อยสิแล้วชาวธาตุไฟคุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคนคนนี้เข้ามาแล้วจะให้พลังงานแบบไหนเอ่ย ไพ่ขึ้น The Devil นะคะ มี The Lover ค่ะ มีพลังงาน The Emperor นะคะ The Strength Judgment พลังงานที่ขึ้นมามันเหมือนเป็นเป้าหมาย เป็นการฟื้นฟูพลังงานความรู้สึกนะคะ มีโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นเนาะ passion The Emperor มันว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในจิตใจตัวเราเอง ความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง The Strength มาอีกแล้ว เอ่อ อย่างน้อยมนคิดว่าคุณจะรู้สึกว่าโอเคความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ยากเกินไป มันยังมีช่วงเวลา ยังมีสถานการณ์ มีจุดเชื่อมหรือทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันก็ยังไปต่อได้ มันก็ยังขยับไปข้างหน้าได้นะคะ การฟื้นฟู การ healing การเยียวยา ความรู้สึกอะไรต่างๆ คือมันจะรู้สึกว่าเรามีความแฟร์ในความสัมพันธ์ สามารถพูดคุยกันด้วยเหตุและผลได้ เอ่อ แล้วก็ความรู้สึกอะ เรามี passion ต่อความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย หรือโอกาสทางความรักที่กำลังจะเข้ามานะคะ ให้ความมั่นคง ให้ความมั่นใจกันไปเนาะ แล้วก็มนว่ามันจะปรากฏว่า โอเค พลังงานต่อจากนี้มัน work มันดีต่อใจ มันมีความแบบ happy เกิดขึ้นนะ แรงดึงดูด มีความรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างระหว่างกันและกันนะคะ ทำให้มันต่อเนื่องต่อยอดในความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ด้วยนะ โอเค ไหนเราลองไปดูกันสิว่านะคะ อ่า ถ้าชาวธาตุไฟนะจะเปิดใจเดินหน้าไปนะคะ แนวโน้มต่อจากนี้เลยนะ จะเป็นไปในทิศทางอย่างไรอะมนขอใช้สำรับ The Guardian นะคะ มีพลังงานสิบไม้เท้า The Star Six of Earth นะคะ หกเหรียญ Queen of Earth Page of Fire เด็กถือไม้เท้า มันว่ารูปแบบพลังงานที่ขึ้นมาคือการเริ่มต้นมันมีการ create นะคะ มีเรื่องของการ practice อ่า การทำในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มีการ sharing แนวทางอะไรต่างๆ แล้วก็ inspiration นะคะ แรงบันดาลใจในเวต่างๆที่เกิดขึ้น การเติมเต็มพลังงานความรู้สึก เอ่อ มันอาจจะมีความรู้สึกเครียด มีความกดดันกับอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่มนว่ามันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ ความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่เอ่อเกิดขึ้นใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้มันอาจจะมีความ กดดัน มีความเครียด เออ หรือมีแนวทางในการที่มันจะมีแรงขับเคลื่อน ไปข้างหน้าเนาะ ประมาณนี้นะ เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจพลังงานความรู้สึกนะคะ เออมนว่ามันเหมือนกับถ้าคุณจะไปต่ออ่าในความสัมพันธ์ก็ต้องใส่ความพยายามกันค่อนข้างเยอะ ไพ่ขึ้นสิบไม้เท้าขึ้นมา แบบใส่ความพยายามกันไปใน step ที่เรารู้สึกว่ามัน เต็มที่อ่ะ เออ เต็มที่จริงๆนะคะ เพราะมันรู้สึกว่าถ้าใส่ความพยายามอย่างเต็มที่ในความสัมพันธ์นี้มันก็มีโอกาส ในการที่จะได้เดินหน้ากันไปต่ออย่างแท้จริงนะ มันจะก่อเกิด inspiration นะคะ แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ หรือเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเห็นถึงการขับเคลื่อน ในความสัมพันธ์นี้ได้นะ ไม่ได้เป็นเหมือนกับ เออ เรามีเป้าหมายแล้วมันไปไม่ถึงอะ เรารู้สึกว่าถ้าแชร์ริ่งมุมมองแนวความคิดอะไรต่างๆร่วมกันและกันได้ แล้วคุณมองว่า คนคนนี้นะคะ คนที่เขาจะเข้ามาหรือโอกาสต่างๆ ใครที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความแฟร์ในเรื่องของความยุติธรรม มันก็มีแนวโน้มอะที่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันได้แสดงออกถึงความจริงใจที่มีต่อกันและกัน และเป็นแรงขับเคลื่อนในการให้โอกาสซึ่งกันและกันได้เนาะ ก็อาศัยความจริงใจและการใส่ความพยายามนะคะ ขอดูแนวโน้มแล้วก็คำแนะนำจากไพ่เลย คำแนะนำจากไพ่ให้กับ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สี่ถ้วยหกดาบนะคะ อัศวินถือเหรียญ เด็กถือถ้วยสองเหรียญ สี่ดาบ ราชาถือเหรียญ หนึ่งไม้เท้า คำแนะนำนะ คุณเปิดใจได้นะคะ เอ่อ มนรู้สึกว่าถ้าคุณเจอช้อยหรือตัวเลือกไหนนะคะ ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ เราก็แค่ เลือกตัวเลือกอื่น หรือเราอาจจะใช้เวลาในกระบวนการคิดปรับสมดุลอะไรต่างๆก็ได้ แต่ภาพรวมออกมาว่าถ้าเรามีการปรับตัว ปรับใจนะคะ จัดลำดับความสำคัญในชีวิตอย่างเหมาะสมเนาะ การจัด priority ต่างๆในชีวิต การ healing การเยียวยาพลังงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ มนคิดว่ามันจะมีแนวโน้มในการที่เราจะได้ ฟื้นฟูหรือ heal ใจตัวเองจริงๆ มากไปกว่านั้นคือเรื่องของการทำให้พลังงานต่างๆมันอยู่ในจุดที่ successful success สำเร็จกับในแง่มุมความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ให้ opportunity ให้โอกาสนะคะ แบบว่าความสร้างสรรค์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้น action แนวทางต่างๆในเรื่องราวของความรู้สึกเนาะ แล้วก็พลังงานการ support นั่นแหละในในเรื่องของจิตใจนะคะ การ move on การไปต่อนะคะ เอ่อ เรารู้สึกว่าบางทีถ้ามันมีปัญหาหรือมีสถานการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่สามารถจะแก้ได้ขนาดนั้นนะ มันก็ถึงเวลาที่เราต้องมองไปข้างหน้านะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องรีบร้อนเลย healing เยียวยาความรู้สึกอยู่กับกระบวนการ ความคิดการเยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองให้ดี แล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองในการได้ก้าวไปสู่ในทิศทางที่เหมาะสมนะ เปิดใจได้ไพ่ขึ้นเด็กถือถ้วยขึ้นมานะจ๊ะ เปิดใจได้ให้โอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ แล้วคุณก็ดูนะ ดูความสม่ำเสมอ ดูความจริงใจที่เกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่คุณได้รับในความสัมพันธ์นี้มันตอบโจทย์พลังงานคุณได้ดีไหม ถ้าโอเคมันว่าการที่จะเปิดใจหรือว่าให้พลังงานความรู้สึกของเรานะคะ ได้ลองปรับสมดุลปรับ balance เข้าหากันเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแบบว่าใหญ่อะไรเนาะ ลองดูนะคะ อ่า support ใจ support ความรู้สึกของตัวเองด้วย ก็ขออวยพรละกันให้ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์นะ ราศีธนูโชคดีนะ ได้พบเจอกับสิ่งดีๆในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์รวมถึงเรื่องของการงานการเงินนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆอยากให้ทำคอนเทนต์ในหัวข้อไหนเนาะ สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ